คนหรือสัตว์ที่ทำต่อกันเนี่ยสิ่งที่ทำออกไปเนี่ย นายกก็ต้องไปดูแลไปสั่งการกาดตัวเองว่าปฏิบัติกับประชาชนอย่างนี้เหรอ
เออ ใช่
กูถามว่าถ้าคนหนึ่งทำผิดกฎหมายแล้วต้องถูกกระทืบถูกอุดปากอย่างนี้เหรอ
อืม
แล้วอย่างนี้ก็มีก็มีกระบวนการกฎหมายทำไมมีกระบวนการยุติธรรมทำไม
ค่ะ
สัตว์นรกชัดๆเนี่ยออกมาพูดได้ยังไงว่าชาวบ้านก็เป็นลม
ใช่
กระบวนการมีล่มมีแรงต่างมึงทำได้ยังไง
และนายก
ถามว่าคนอย่างกูเนี่ยกูเห็นเนี่ยกูเห็นนายกแม่งมีปัญหาเนี่ย
อืม
รู้สึกสงสัยหลายอย่างกูเอามืออุดปากนายกได้ไหมกูทำได้ไหม
โอ้ ไม่ได้นะ
กูจะทำได้ไหมเอ้า
เจอเจ้าหน้าที่ก่อน
ไอ้ห่าแล้วมึงให้ใครวะ
อืม
นี่มึงเอาสัตว์ปกครองคนกันหรือไง
อืม ในขณะที่พลเอกประยุทธ์บอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำรุนแรง
ความรุนแรงไม่ใช่หมายถึงการกระทำแล้วต้องเลือดตกยางออก สิ่งที่กระทำต่อมนุษย์ด้วยกันต่อคนด้วยกันบนพื้นฐานที่หลักเคารพความเป็นมนุษย์เนื้อตัวร่างกาย
อืม
อะไรที่มันละเมิดแบบนี้มันรุนแรงทั้งนั้น
อืม
ไม่ใช่ว่ากูต้องยิงกระบาลมึงเอาส้นตีนเตะปากมึงไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เรื่องข้อกฎหมาย
อืม
เป็นเรื่องระหว่างสัตว์กับคน กูถามหน่อยว่ามึงเป็นสัตว์หรือเป็นคน แต่กูเห็นคนที่ถูกกระทำเนี่ยกูเห็นว่าเป็นคนแน่นอน
เออ
แต่พวกมึงเนี่ยกูไม่รู้ว่าอยู่ในร่างคนหัวใจเป็นสัตว์หรือเปล่า
อืม
ไอ้หัวหน้าสัตว์ก็เหมือนกัน
อืม
มึงทำกับประชาชนอย่างนี้ได้ยังไงวะ เขาจะเป็นฝ่ายไหนเขาก็เป็นประชาชนเขาก็อยู่ในประเทศนี้ และตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคือตำแหน่งที่ต้องดูแลทุกสุขเดือดร้อน ความเดือดเนื้อคับข้องใจของพี่น้องประชาชน
อืม
ใช้วิธีคนกับคนอย่าเอาสัตว์มาอยู่ใกล้ตัวอีกเว้น
ค่ะ
นี่แล้วยังไง
อืม
แล้วเรื่องนี้เนี่ยผมจะบอกให้นะมันไม่มีทางจบแค่นี้
อืม
ไม่รู้มึงจะเริ่มต้นกี่เรื่องแล้วมึงจะแก้ปัญหาได้ไหม
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยนะผมจะบอกให้นะบ้านเมืองมันวิกฤตอย่างนี้เนี่ย ในหลากหลายเรื่องเนี่ย ในแง่ของตุลาการเนี่ย มีความคิดจะไปเข้าเฝ้าถวายรายงานบ้างไหม ว่าสภาพของตุลาการเป็นแบบนี้จะแก้ไขปัญหาแบบนี้เพื่อเกิดให้พระองค์ท่านในฐานะประมุขเนี่ยสบายใจจะทำกันไหม
ค่ะ
มีไหม ผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหลายตหงทหารทั้งหลายที่มึงเห็นอยู่เนี่ย ต่างชาติลุกเข้ามาลุกเข้ามาลุกเข้ามา บริหารประเทศแบบองค์กรต่างๆเชื่อถือไม่ได้เลย จะไปถวายรายงาน นะว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างตรงไปตรงมา
อืม
ไปถวายรายงานว่าความจงรักภักดีบทบาทภาระหน้าที่จะทำอะไร ให้พระองค์ท่านสบายใจขึ้นบ้างไหม คิดอ่านจะทำกันบ้างไหม จะได้ไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชทูลถามข้ออรรถข้อธรรม ว่าบ้านเมืองมันถึงวิกฤตแบบนี้จิตใจประชาชนตกต่ำ จิตใจผู้นำประเทศไม่เอาศาสนาไม่เอาเมตตาธรรมแล้วเนี่ยไม่เอาความซื่อสัตย์สุจริตแล้วเนี่ย ในทางพระพุทธศาสนาทั้งพุทธในทางศาสนาเนี่ยพุทธคริสต์อิสลามต่างๆเนี่ย
ค่ะ
จะแก้ไขยังไง บรรดาต่างๆพวกนี้ที่เป็นองค์กรเป็นอำนาจหลักในขณะนี้ คิดอ่านจะทำกันบ้างไหม
อืม
ไปทำกันดู
ค่ะ
นะครับไปทำกันดูเพราะว่านี่มันเละเละหมดทุกส่วนแล้ว นะครับแล้วเชื่อได้ว่าหลังจากนี้ไม่นานถ้าดำเนินการกันแบบนี้มันเป็นกงล้อประวัติศาสตร์
อืม อืม
มันก็จะอยู่ไม่นานเหมือนกัน มันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
นี่นะดูไม่ได้สักหน้าเนี่ย
ใคร
นะ
อะไรเหรอ
หนังสือพิมพ์อะไรล่ะเธอทำงานหนังสือพิมพ์อะไร
ฉบับ อ๋อ ท่านนายกสั่ง
มันเป็นบ้าหรือไง เขียนอะไรก็ไม่รู้ทุกวัน
อย่าใช้คำ
จะเอาอะไรตั้งหนา เก่งนักหนามาบริหารมาสมัครเป็นสสนะไอ้ชัชวาลอะไร ไอ้โสพล
มึงเก่งอะไรนักหนามาเป็นนายกเนี่ยไป พวกคอลัมนิสต์ต่างๆมามาเป็นรัฐมนตรีสมัครเขาหน้าผมจะเลือกให้โธ่
เขาบอกว่าตอนนี้ช่วงนี้ถ้าการเมืองตกก็ต้องตก
ก็ตกก็ตก แล้วทำไง
ถ้าตกก็จะขึ้น
ถูก ไอ้ถามว่าถามงี่เง่าอ่ะที่มาถามผมนะไอ้ตอบเลย มาถามหมอดูไป ไอ้เขาหน้าสมัครสสไอ้ถามแบบเนี้ย โอ้รู้ทุกเรื่องอ่ะ ทำนี่มาทำที่มาทำ เออรู้แล้วแต่ถามแบบนี้มันถามแรงไปมันจะงูอย่างนี้เสร็จเมื่อไหร่ว่าโทษ หนึ่งท่านบอกให้ผมไม่ทำถนนสองท่านบอกว่าประโยชน์น้อยสามใช้งบประมาณเปลืองแล้วกูทำยังไงวะ ว่าโทษ
ถามสิการค้าพาณิชย์ถามสิ การเมืองไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นหมดหรอก
เดี๋ยวฝ่ายเศรษฐกิจทำค่ะดีแล้วค่ะ ต่อปากต่อคำก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ไง ทางอะไรวะ ต่อปากกับครั้งหรอก ต่อปากต่อคำก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ออกไปข้างนอกรถ
จนทั้งนั้นเรื่องประเทศทั้งนั้นไม่ได้เรื่องอำนาจผมผมไม่ใช่ไอ้พวกบ้าอำนาจ
กฎหมายเข้ามาอย่างนี้มาไล่สิ ไล่สิไล่ได้สิ ผมไม่ท้าทายแต่ผมไม่ออก
ท่านนายกมั่นใจแค่ไหนว่าจะชนะการเลือกตั้งคะ
ติดแล้วติดแล้วไม่ได้พูดชนะแพ้สักอย่างเลย
แล้วถ้าท่านถ้าท่านแพ้ท่านทำยังไงคะ
ออกมาออกมาออกมาใครถามเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ใครคุณคนถามไหม ถามไปตลอดทางไหมเนี่ยใคร ใครถาม
หนูถามค่ะท่านหนูถามค่ะ
เปิดหน้าครับเปิด
หนูถามค่ะท่าน
เลือกตั้งจะเป็นของ
ทำไมเวลาท่านนายกถูกถามเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเราต้องโมโหทุกครั้งอะคะ
ก็มันไม่ใช่เวลาของผมเวลาวันนี้ผมเป็นอะไรผมเป็นอะไร
ที่ถาม
หัวหน้าคสช เป็นนายกรัฐมนตรี ที่มาจากกระบวนการอย่างนี้แล้วมาถามว่าการเมืองปกติกับผมมันไปได้ไหมแล้วการเมืองที่เป็น
ก็สั่งไปที่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงแล้วไอ้บ้า เออ ตรงนี้ ไอ้ไงผมไม่ขี้ข้าแล้วไงวะ เข้าใจยัง ไม่ได้โมโหเลย อารมณ์ดีทำไม
Well, we welcome you. And Thailand share a long history, mm-hmm. and we're committed to yes. uh, on issues of mutual interest such as trade and security, data, mm-hmm. and uh, I'm confident that as the U K and uh, the U K is the top destination for Thai government-funded students on science and technology. So I, I look forward to strengthening those holding elections mm-hmm. in Thailand in early.
ใจเย็นๆอย่ามาทำเสียงกับผมเข้าใจเปล่า ผมฟังคุณเนี่ย พูดดีๆก็ได้
ด่ามาดิด่าผมมาเลยไม่กลัวอยู่แล้วด่ามา ว่ามาประเทศชาติมันย่อยยับไปแล้วก็อย่ามาโทษฉัน
พูดทุกอย่างรู้เรื่อง เพราะว่าอ่าน เคยอ่านบ้างไหมหนังสือ
อ๋ออ่านอยู่ค่ะ
อ่านแล้วเจอไหมที่รัฐบาลที่ทำดีๆอ่านบ้างเปล่า จะส่งมาทำไมวะ ส่งไว้
เรื่องอะไร
โง่ก็ไปไปหาเองคำตอบอะ เธอฉลาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ คุณไว้ใจคนอื่นหมด ทุกคนแต่คุณไม่ไว้ใจผม ไร้ค่า
สวัสดีครับ กลับผมในนามหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างหนี้ พร้อมที่จะเข้ามาทำหน้าที่สร้างหนี้ให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป ด้วยนโยบาย กู้แล้ว กู้อยู่ กู้ต่อ เพราะว่ากู้กำลังเพลิน แต่บังเอิญวาระหมดพอดี แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะพรรคพวกผมพร้อมที่จะสร้างปัญหาต่อ ก่อปัญหาใหม่ เพิ่มบัตรคนจนให้คนไทยทำให้สังคมไทยเป็นสังคมไร้เงินสด เพราะในธนาคารเงินก็หมด เงินสดก็ไม่มี และพวกเราก็พร้อมที่จะสานต่อโครงการคนละครึ่ง นั่นก็คือ ครึ่งหนึ่งใช้หนี้ อีกครึ่งหนึ่งใช้ไม่พอต่อเดือน นอกจากนั้นพวกเราจะแก้ปัญหาเจ้ามือคนละครึ่งให้อีกด้วย เนื่องจากปัจจุบันประชาชนซื้อเลขอั้นแล้วได้เงินแค่ครึ่งเดียว แล้วทางรัฐบาลจะมอบโอกาสเลขท้ายสองตัวสามตัวให้กับประชาชนด้วยการเอามาขายเอง ถือว่าเป็นการลอกนโยบายดีๆ ที่อดีตนายกของไทย แต่ตอนนี้เขาอยู่ดูไบเคยทำเอาไว้ และอีกหนึ่งนโยบายสำคัญที่เราจะสานต่อนั่นก็คือโครงการเราไม่เที่ยวด้วยกัน เพราะมันเปลือง ให้คนไทยเที่ยวใครเที่ยวมันจะดีกว่า เพราะว่าเที่ยวด้วยกันทีไร กูออกคนเดียวตลอด และนโยบายสุดท้ายของพรรคเรานั่นก็คือเราจะปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได นั่นก็คือผู้สูงอายุท่านใดที่ขึ้นบันไดยังไหวอยู่ เราจะไม่ให้เงิน แต่ใครขึ้นบันไดไม่ไหวแล้ว เราจะให้นอนข้างล่าง ทุกท่านครับ ประเทศไทยต้องไปต่อ ไปต่อข้างหลังประเทศอื่น เพราะว่าเขานำหน้าประเทศไทยไปไกลแล้ว สวัสดีครับ ยังจะมารวมกันสร้างหนี้อีกนะ อยู่ใครอยู่มันก็ดีละ แยกย้ายกันเถอะลุงอย่ามารวมกันอีกเลย
One, two, three, come on!
Come on, come on.